คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดดอนสัก ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ แต่งชุดซานตาคลอสสีแดงจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้ร่วมกันวาดภาพระบายสี คัดลายมือภาษาอังกฤษเพื่อนำมาประกวดชิงรางวัล พร้อมกับการแสดงบนเวทีให้เด็กนักเรียนตอบปัญหาชิงรางวัลและมีการจับฉลากแลกของขวัญ ซึ่งไฮไลท์ของงานมีเด็กนักเรียนและครูได้ร่วมกันเต้นรำประกอบเพลง ด้านนายโสพลศรีหะอำไพผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนสักกล่าวว่า วันคริสต์มาสของทุกปี ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสให้กับเด็กนักเรียนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง โดยมีการจัดกิจกรรมร่วมกันเต้นและร้องเพลง จับฉลากของรางวัล พร้อมการแจกของขวัญให้กับเด็กทุกคน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออกมีสุนทรียภาพ และลักษณะนิสัยด้านนันทนาการ เป็นการพัฒนาจิตใจให้เหมาะสมตามวัย เรียนรู้การแบ่งปันและรู้จักอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นาคาคารดำรายงาน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่